สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ใน SkunkDunk Channel นะครับผมกับ God of War Ragnarok เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพามาทำ quest คำของานของแอสการ์ดครับ quest นี้เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ของเคโทสห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ อาร์ ที อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็แร่นีดาเวเลีย quest นี้เราจะได้รับตอนที่เรามาสวัสดิไฮเพื่อจะมาหาเดอริน ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราออกจากโรงเหล้าเนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะไปหาเดอรีนก็คือเดิน quest หลัก หรือว่าเราจะไปทำ quest นี้ก่อน ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปทำ quest นี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยวนกลับไปทำ quest ในเรื่องหลัก ตรงนี้พยายามเก็บของเท่าที่เก็บได้ไปก่อนนะครับ เช่นพวกหีบพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะได้มีของสำหรับการฟาร์มสำหรับ อี เอ็กซ์ พี เพื่อ จะไปเล่นในเรื่องหลักนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest กันว่ามีอะไรบ้าง ที่ผมแนะนำ quest นี้เพราะว่ามันเป็น quest ต้นเกม
Mimir,
ที่เราจะ ได้ของ
really the one who had those rigs built?
ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ อาจจะใช้ไปได้
Odin wanted the dwarves under his control, and, well, I convinced him he could buy their allegiance instead of demanding it outright.
ยาวๆเลยถ้าเกิดเราถูกใจ quest นี้เป็น quest อัตโนมัตินะคุณผู้ชมเราไม่ต้องกดรับ
A trade agreement of sorts.
พอเรามาถึงที่เนี่ย เดี๋ยวมีเมียจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟัง แล้วก็ให้เรา ไปตาม ที่มีเมียบอกได้เลย
One of the mining rigs is here?
See the smoke above us? That's where we're headed.
อ่ะ จุดสังเกตก็
Let's see if we can't shut it down.
คือตรงไหนที่มีเครื่องขุดเจาะคุณผู้ชมมันจะมีควันดำๆโผล่ขึ้นมา ก็คือมีตรงนี้เห็นไหม แล้วก็นู่นตรงนู้นแล้วก็ตรงนั้น สามที่นะ quest ไม่ยากคุณผู้ชม แต่ว่าของเนี่ยได้เกินคุ้มแน่นอน อ่ะฆ่าศัตรูให้หมด
If the dwarves didn't like working for Asgard, couldn't they just quit?
And do what? Their newly built forges poisoned the soil of Svartalfheim.
เปิดตรงนี้นะ ไปข้าม ไป
Unable to grow their own food, they had to buy it from Asgard. If they stopped working, they'd be taking food out of their own mouths.
Oh, that's clever.
มีเมียก็จะ เล่า
And awful.
เรื่องราวไปเรื่อยๆนะ ว่าแบบ มันเกิดอะไรขึ้นจากที่นี่บ้าง คุณผู้ชมก็ลองอ่านกันดีๆ หีบผมจะยังไม่เก็บนะ ผมจะลุย quest อย่างเดียว ตรงนี้อย่าลืมมีไอ้ตัวเล็กนี่ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครมาแล้วก็ปาปาฆ่ามันได้เลยนะ drop ของดีอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม อ่า จากนั้นเรามาตรงนี้ให้เราสังเกตที่เคนนะครับผม แล้วก็โยกเคนมา แล้วก็ข้ามไป
Great. Now we can make it across.
ผมจะเก็บแค่หีบสีแดงกับหีบธรรมดาไอไอหีบธรรมดานะคุณผู้ชมหีบไม้อะโอเคพอเราขึ้นมาเราจะเจอไอ้นี่นะเตาปฏิกรณ์แล้วก็ฆ่า ศัตรูให้ได้
They just keep coming!
It's a bird trap, spawning a little wretches like there's no tomorrow.
Left flank!
พยายามเอาไอ้ตัวเล็กก่อนคุณผู้ชมมันน่ารำคาญนะ
Down!
อืม
The rig's likely chock-a-block with materials that could help us. I'd grab whatever it spits up in the process.
โอเคแล้วก็ปิดเครื่องขุดเจาะซะ
If the dwarves agreed to the deal with Asgard, why do they blame you?
I talked them into their own exploitation.
They made their choice.
Work or die is not a choice. I only made it seem so. What you just picked up there is pure sparkle
อ่าแล้วมันจะ มีภารกิจใหม่ขึ้นมาคุณผู้ชม มันจะมีภารกิจเกาะชั้นยอดของนีดาเวลเลียขึ้นมาครับ ให้เราคราฟเกาะชั้นยอดของนีดาเวลเลียได้โดยใช้แร่นีดาเวลเลียจากแท่นขุดเจาะเหมือง เพราะ ฉะนั้นเราจะต้องไปเก็บให้ครบนะ
Find ore.
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีทรัพยากรบอก อ่านี่จะเป็นแร่นีดาเวเลียคุณผู้ชมแร่ดิบที่ขุดได้จากเครื่องขุดเจาะในอ่าวแห่งความอารีของสวาทันไฮม์สามารถใช้คราฟเกราะที่ดีที่สุดของนีดาเวเลียได้
It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it.
ไปแล้วก็ไป ไล่เก็บกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะเพราะว่ามันจะมีปริศนา นิดๆหน่อยๆ แต่ก็แบบไม่ยากเท่าไหร่ ผมเห็นว่าไอ้เกาะเนี่ยมันค่อนข้างดีคุณผู้ชมในช่วงต้นๆเกม แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันเหมาะกับสายการเล่นของ ของบางคนเนี่ยอาจจะใช้ยาวๆไปยังท้ายเกมเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะมี เล่นให้ดูว่าเกาะเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ท้ายเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็คุณสมบัติจริงๆของมันเนี่ยดีแค่ไหน
How did these rigs come to be?
I had them built to harvest ore for armaments, essentially harnessing resources that would otherwise go to the dwarves.
You think shutting these things down will help the dwarves become independent?
I don't know, but I have to try something.
มีมีบอกว่าไอ้เครื่องขุดเจาะพวกนี้ใช้ขุดแร่ขึ้นมาเพื่อทำสรรพวุธนะให้คนแคะเอาไปทำสรรพวุธ
Hey, it's another one of those geysers, but huge. Maybe we could check it out later.
We can see it fine from here.
<coughs> Those mining rigs sure spit out a lot of smoke.
There's another mining rig on this island, brother. Smell that smoke?
Why would the dwarves agree to work for the Aesir in the first place?
That's the heart of it, eh?
เราไปตาม ทางกัน
You lied to them.
อย่าลืมจัดการ ไอ้นกอีกาด้วย
I lied to them.
อ่าตรงนี้จะขึ้นไม่ได้ ให้เรา ดึงลอกข้างบนนั้นก่อน
Bet we could swing across that, uh, lift thing.
ดึงลอกข้างบนมา สักประมาณตรงนี้
Gantry.
Gantry. Thanks.
แล้วก็ดึงอันนี้ลงมา จากนั้นกระโดดครับ
Not quite right.
ผมดึงลอกผิดนี่หว่าเดี๋ยวนะ อ่า
It's gotta be the right spot.
ตรงนี้ให้ใช้ ดาบระเบิดทางเข้าไปนะ
Wow. Oh, well experimented.
แล้วก็วนมาทางนี้ครับเตะ อันนี้ด้วย เปิดประตู โอเค มันจะเข้าได้สองทาง ลืมเก็บตรงนี้ว่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมกลับไปทางเดิมครับ กลับไปทางนี้ แล้วก็ โอ้แล้วนี่ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ ปีนตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมลืมดูไป
Surprised the dwarves didn't shut these rigs off themselves.
One or two tried. The Einherjar made examples of them.
They killed the dwarves? Couldn't you have convinced them not to?
Aye.
แล้วเราก็พังพื้นข้างล่างนั่น ข้ามประตูข้างบน ปัดอันนี้ขึ้นไปคุณผู้ชม
That should help.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเสร็จจากตรงนั้นนะ เราก็เหวี่ยงเคนลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเก็บหีบกัน เฮ้ย ผมกดผิดว่ะ
Wasn't so hard.
Brother, that Grim's found a perch on high.
ฆ่ามันให้หมด
Ugh.
You okay, Mimir?
To the blacksmiths of Svartalfheim, the creation of a weapon was a sacred thing. But Odin just wanted as many blades as he could get, as fast as he could get them. With every stolen resource and mediocre blade, the dwarves lost a bit of themselves.
เก็บให้หมดคุณผู้ชม อ่าแล้วเราก็หมุน
Dwarf survived because of you.
หมุนนี้ลงไป
I am not wrong there, brother. Odin would have wiped out every last dwarf in Svartalfheim. If he couldn't use their skills, no one could.
แล้วก็ตรงนี้มันจะมีทางไปเก็บหีบทองด้วย
Doesn't seem like we can reach it from down here.
เดี๋ยวผมจะทำให้ดู วิธีก็คือ ให้เราโยกอันนี้มา อ่า ตรงนี้ครับ แล้วก็ปีนข้ามไป ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ มันยังไม่ เอ่อ มันยังสูงไม่พอคุณผู้ชมเราก็กลับไปหมุนใหม่นะ อ่า ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็ พุ่งไป
Whoa, nice.
อ่า มันก็จะมีทางพาเรามาเก็บหีบอันนี้นะ ผมก็เก็บไปแต่ว่าผมจะยังไม่เก็บนะ แล้วเราก็วนออกทางเดิมเลยครับ จากนั้นเราก็ไปเก็บ แร่นีดาเวเลียอีกที่หนึ่ง อยู่ตรงนั้นทางที่มีควันท่วม แนะนำให้เก็บตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะคุณผู้ชม เพราะว่าพอเราเก็บเสร็จเนี่ยเราสามารถคราฟเกาะลงมาคราฟเกาะได้เลย
Smell the smoke? There's another mining rig here.
You speak of your deeds with shame. Do you regret not allowing Odin to kill them?
I don't. No.
ไปลุย
Behind you!
ตรงนี้มีหินนอเนียด้วยนะ
Watch your left!
Target down!
ตรงนี้จะเยอะหน่อย
Behind you, brother!
โอเค แม่มันกระโดดหลบ
Behind you!
เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วเราก็ปิดแท่นขุดเจาะซะ
It is done.
If you could call so meager a task done.
เสร็จแล้ว
A wee drop out of the Asgardian occupational bucket.
You must live with your deeds, but do not be troubled by them, brother.
Oh? And why not?
You were given an impossible problem. Do not blame yourself for failing to solve it.
อืม มีคบไฟตรงนี้ ซ่อนอยู่นะ
I'm sure the dwarves would feel differently. This doesn't fix things.
No, but it is a start.
A reminder, brother. That Svartalfheim slag we collected could be of considerable use in the hands of Brok or Sin.
อ่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เราทำ quest เสร็จเนี่ย เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มา ตามที่ quest บอกเลย แล้วก็มันจะมี เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เราจะได้แร่นีดาเวลทั้งหมด หก ก้อนนะ คุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมติว่ามันขาดเนี่ย แสดงว่าผิดปกติ ให้ resave resave แล้วก็เข้าใหม่ ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม ได้มา หก ก้อน แล้วเราก็เอาไป craft เป็นชุดเกราะ ที่ร้าน craft
Looks like your axe is due for some attention.
ของซินดี้นะ
What can I make for you?
เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกัน เกราะลำตัวชั้นยอดของนีดาเวลเลีย บวกค่าความแข็งแกร่ง สิบ การป้องกัน สิบ นะครับ แล้วก็พละกำลัง สิบ เมื่อคว้าจับศัตรูขนาดมึนงง จะได้รับระเบิดพลังชีวิต เกราะคนแคระโบราณสร้างขึ้นโดยใช้แร่นีดาเวเลียที่ขุดได้จากแท่นขุดเจาะเหมืองที่อ่าวแห่งความอารีในสวาทาม ฝีมือประณีต ยากหาคนเทียบเคียงและช่วยเพิ่มพละกำลังแก่ผู้สวมใส่ เราใส่ไป คาไป
Hey, what happened to all the armor we made you already?
I used it.
เกาะแขน
Well, maybe try to make this one last longer.
เกาะแขนบวกค่าความแข็งแกร่ง
I will not.
สิบสอง พละกำลัง หก ต้องอัปเกรดนะครับผมถึงจะ
Huh.
มีคุณสมบัติ
That might be my best piece yet today.
เกาะท่อนล่าง นิดาเวเลีย
A good fit.
โอเค
Be safe!
อ่ะ เรามาดูชุดเกราะกัน อ่าเราจะเห็นว่าคุณสมบัติของ ของไอเกาะแขนเนี่ยคุณผู้ชมกับเอวเนี่ยมันยังไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะอัพ
At your service.
ส่วนนี้ก่อน ผมจะอัพส่วนแขนก่อนนะ
Wear it with pride.
ส่วนเกาะ นี้น่าจะยังอัพไม่ได้ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครของพอก็อัพไปเลยคุณผู้ชม ผมแนะนำให้อัพไว้สักประมาณสี่หรือห้าพอครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดอ่ะเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีเกาะใหม่มาให้เราใช้นะ เราก็ ใช้เกาะอื่นก็ได้
Take care of your armor, and it'll take care of you.
แต่หรือว่าถ้าใครชอบ เกาะนี้ก็ใช้เกาะนี้ยาวๆไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะตัดสลับไปที่อีก save หนึ่งให้ดูว่าคุณสมบัติของเกาะเนี่ยเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะ โอเคครับผมไปครับไปดูกัน อันนี้ผมให้ดูคุณสมบัติของเกราะอย่างเดียวนะคุณผู้ชม stat ค่าพลังอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจดูว่าเกราะเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันทำงานยังไงนะ คุณสมบัติมันบอกว่าเมื่อเราคว้าจับศัตรูมันจะ drop ระเบิดพลังชีวิตออกมา นั่นแปลว่าเราจะต้อง ตีศัตรูให้มึน อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ อ่ะ คว้าจับปุ๊บเห็นไหม ระเบิดพลังชีวิต อ๋อมันไม่ได้ drop นะเว้ยคุณผู้ชมมันจะเด้งเลือดให้เรา นั่นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติเรา ยิ่งทำให้ศัตรูมึนเร็วเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้ระเบิดพลังชีวิตมากขึ้นเท่านั้นนะ เห็นไหมออร่ามันเด้งเรื่อยๆเลย ให้มันสตาร์ทเร็วๆปึ๊บ
Enemy behind you, Kratos!
อืม
It's too fast! Use your shield!
น่าจะใช้ได้หมดนะ ทั้งตัวใหญ่ ทั้งตัวเล็ก เนี่ยระเบิดพลังชีวิต ประมาณสองวิมันจะเพิ่มประมาณนิดเดียวคุณผู้ชม ตอนไอตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันเลเวล มันท้ายเกมแล้วนะ มันจะอาจจะเพิ่มดูเหมือนน้อย แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย มันก็จะเพิ่มค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ มันก็เป็นตัวช่วยให้เราได้ แต่เราอาจจะต้องเน้นหารูนที่มัน
Enemy behind you, Kratos!
ทำให้ศัตรูเนี่ยมันมึนง่ายหน่อย ทำให้เราสามารถคว้าจับได้ง่ายๆอ่ะ เรียบร้อยนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับเกาะนีดาริเวียนะ มันอาจจะไม่ใช่เกาะที่ดีที่สุดคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยมันช่วยคุณผู้ชมได้ค่อนข้างเยอะเลย สำหรับผมนะที่ผมคิด โอเค แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อยากให้ผมทำคลิปแบบไหน ใน God of War อะไรนะเราก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย